วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทอดพระเนตรโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติ และทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่งถึงยังท่าเทียบเรือหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณหญิงกัลยาโสพลพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายเด่นชัยศรีจุลหาสผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่หนึ่ง พลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พร้อมข้าราชการและประชาชน ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธนฤมลธรรมโมภาส พระประธานพระอุโบสถที่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการทรงออกแบบให้มีพุทธลักษณะคล้ายสามัญชน ผสมผสานระหว่างศิลปะแบบประเพณีนิยมกับศิลปะแบบตะวันตก บริเวณฐานจุกชีมีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนของโบสถ์คริสต์ ฝาผนังโบสถ์ด้านหน้าพระประธานปรากฏพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐ์ด้วยกระจกสีสวยงาม วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามพระราชวังบางปะอิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้เป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังบางปะอิน พระอุโบสถและอาคารประกอบต่างๆ มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ตามที่แผ่นศิลาภายในพระอุโบสถได้จารึกไว้ว่า ประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาด้วยของแปลกประหลาด และเพื่อให้ประชาราษฎร์ทั้งปวงชมเล่นเป็นของแปลก
หมายถึงว่าท่านเดินนะท่านเดินนี้นะ แต่เนี่ยท่านจะรู้ว่าจะอยู่ที่ต่อ
ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติทอดพระเนตรพระพุทธรูปโบราณศาสนวัตถุและสิ่งของสำคัญที่เก็บรวบรวมไว้จะแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีอาคาร สาม อาคารได้แก่อาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอาคารพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลอง โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทางนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีและในโอกาสสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษาห้ารอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การดำเนินงานได้ยึดรูปแบบและแผนผังเดิมของมิสเตอร์ยูกิงแกรซีที่ออกแบบไว้ภายใต้แนวคิดหลัก สาม ประการคืออนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์อนุรักษ์และส่งเสริมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสอดคล้องในพื้นที่พระราชวังและกำหนดแนวกิจกรรมให้เหมาะสมกับความเป็นศาสนสถานที่ตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการจัดแสดงตาลปัตรณอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลองภายในได้จัดแสดงตาลปัตรและพัดรองซึ่งเป็นของถวายเป็นพุทธบูชาและที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่างๆตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา และจัดแสดงพัดรองที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ถวายแด่พระราชาคณะในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดนิเวศธรรมประวัติเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรวมถึงพัดรองฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัตวงศ์ที่ทรงออกแบบและทรงเขียนสำหรับใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆ ตาลปัตรหรือพัดของพระสงฆ์เป็นเครื่องสำหรับพระภิกษุถือบังหน้าในพิธีกรรมเช่นเวลาแสดงธรรมในยุคแรกนั้นทำด้วยใบตาลต่อมาได้มีวัฒนาการตามยุคสมัยซึ่งทำขึ้นจากโครงเหล็กหุ้มด้วยผ้าชนิดต่างๆส่วนพัดรองคือชื่อเรียกเฉพาะพัดที่ทำขึ้นเป็นที่ระลึกในงานพระราชพิธีสำคัญและงานบุญต่างๆ จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีหน้าอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ทั้งนี้เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณวัดแห่งนี้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีหน้าอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลและทรงเปิดอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรซึ่งทางวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากร จัดตั้งขึ้นในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาที่เป็นพระภิกษุสามเณรมีโอกาสได้ศึกษาต่อและเป็นการขยายโอกาสด้านอาชีวศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณร มีสมรรถนะและทักษะวิชาชีพในการปฏิสังขรณ์วัด ปัจจุบันวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นใน หก สาขาวิชาประกอบด้วย สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมส์และแอนิเมชัน และสาขาวิชาเครื่องกล มีพระภิกษุและสามเณรนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูป โดยร่วมมือกับสถานศึกษาและสถานประกอบการที่หลากหลายเพื่อแลกเปลี่ยนบุคลากรและองค์ความรู้ในการพัฒนาพระภิกษุสามเณรนักเรียนให้มีความเชี่ยวชาญและก้าวทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ควบคู่กับการเป็นศาสนทายาทที่ดีมีศีลมีธรรมดังอัตลักษณ์ของวิทยาลัยความรู้ดีทักษะเด่นเน้นคุณธรรมดำรงพระพุทธศาสนา จากนั้นทรงปลูกต้นจันทร์ซึ่งเป็นพันไม้โบราณควรค่าแก่การอนุรักษ์แล้วทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรจะแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่โครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติและการพัฒนาระบบการศึกษาของพระภิกษุและสามเณรโดยทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสี่ด้านได้แก่การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองที่ดี นิทรรศการความเป็นมาของวิทยาลัยการจัดการเรียนการสอนในหกสาขาซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสามเณรนักเรียนนักศึกษาอาทิคอมพิวเตอร์เกมส์และแอนิเมชันที่เน้นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการสร้างสื่อแอนิเมชันในรูปแบบต่างๆได้แก่ภาพยนตร์โฆษณาและการ์ตูนแอนิเมชันซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยและเพียงพอต่อจำนวนสามเณรนักเรียนนักศึกษา